สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ สิบห้า นะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือน ห้า นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะคะ ในวันนี้ให้เด่นที่หนึ่ง แล้วก็ สาม แล้วก็ เจ็ด นะคะพี่ๆชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ท่านใดชื่นชอบวิ่งรูดเม็ดเดียวที่หนึ่งนะคะ วันนี้ให้หนึ่งนะคะ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะ ไม่งั้นก็เอาสามกับเจ็ดนะคะ ไปจับคู่จับวินกันได้นะคะ ชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นก็จะมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ แล้วก็ สี่ศูนย์นะคะ สามเจ็ด สามห้านะคะพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ สำหรับ ตัวกันนะคะก็จะเป็น สามหนึ่ง สามแปด แล้วก็ ห้าหนึ่งนะคะพี่ๆสำหรับลาววันนี้นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ ในวันนี้ก็จะชอบที่สุดก็คือจะเป็น หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ศูนย์นะคะ สามตัวน้องแอดให้หนึ่ง สี่ศูนย์นะคะพี่ๆแนวทางวันนี้นะคะ สามตัวเนาะ ท่านใดชอบก็อย่าลืมนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะเป็นตัวที่น้องแอดชอบนะคะ หนึ่งสี่กับ สี่ศูนย์นะคะ แล้วก็ สี่เจ็ด ก็ชอบนะคะพี่ๆวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ